ทอทหารโบกปืนยืนเฝ้ายามศัตรูเกรงขามไม่รีบหนีทอทหารต้องทำตามหน้าที่ทอทหารมีสีมีวินัย สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูตุ๊กจะให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้พยัญชนะตัวใหม่กันค่ะนั่นก็คือตัวอะไรนั่นเองคะเด็กๆใช่แล้วค่ะตัวทอทหารนั่นเองค่ะ นะคะ เด็กๆดูนะคะตัวทอทหารเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปฝึกเขียนทอทหารกันเลยค่ะมาดูวิธีการเขียนทอทหารกันค่ะเด็กๆเริ่มจากจุดสีดำๆนี้นะคะเด็กๆค่ะทอทหารก็มีหัวกลมๆลอยเป็นหัวกลมๆเลยค่ะ
เหมือนกัน
อ่าแล้วก็ลากลงมา ลากขึ้นค่ะ นี้นะคะ อ่าแล้วก็อะไรคะ โค้งลงมาค่ะ อ่าแบบนี้เองค่ะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆโค้งหัวค่ะชืบกลมๆแบบนี้นะคะ ลากตรงลงมาค่ะ ลากขึ้น แล้วก็โค้งลงมาเลยค่ะเด็กๆเท่านั้นเองค่ะเด็กๆก็จะได้ตัว
ทอท
เด็กๆมาดูที่ใบงานนะคะ เด็กๆเขียนทอทหารที่เราฝึกเขียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราเริ่มเขียนเลยค่ะอ่าเริ่มจากตัวข้างบนนี้ก่อนนะคะ วนหัวกลมๆค่ะ อ่าลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้งลงไปค่ะเด็กๆแบบนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ตัวอะไรคะทอทหารอดทนนั่นเองค่ะอ่าเรามาดูแถวที่หนึ่งเลยค่ะ วนหัว ลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้ง อ่าแบบนี้นะคะ วนหัว ลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้งแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ หัวกลมๆลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้งลงมาค่ะ มาดูแถวสุดท้ายค่ะ หัวกลมๆลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ เด็กเริ่มเขียนได้แล้วใช่ไหมคะอ่าหัวกลมๆลากลงมา ขึ้นแล้วก็โค้งค่ะ ต่อไปค่ะ หัวกลมๆลากลงมา ลากขึ้นแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนได้ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดู คำสั่งต่อไปเลยค่ะ ให้เด็กๆกากบาททับตัวทอทหารอดทนค่ะ ที่เราทำไมคะ เขียนไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กคะเจอไหมคะ ตัวจะคล้ายๆกันนะคะ มีทอทหารหอหีบ ตัวนี้เขาเรียกว่าทอนางมนโทค่ะ อ่าตัวไหนคือตัวทอทหารคะ ตัวนี้นี่เอง เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ แถวที่สอง ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นี่เอง เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีทอทหารอดทนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทอทหารใส่ชุดสีเขียวใช่ไหมคะ อ่า คุณตุ๊กก็จะระบายสีเขียวลงไปค่ะ นี้นะคะ อ่า นี้ อ่า ทอทหารใส่รองเท้าสีดำ ชืบ อ่า ครูตุ๊กจะระบายหน้าให้เขาเป็นสี สีไข่ไก่นี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อ่า สวยไหมคะ อ่า ระบายพื้นหญ้าให้เขาหน่อยค่ะ นี้เลย อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราไปดูหน้าที่สองกันต่อค่ะ ค่ะ หน้าที่สองนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นภาพกับพยัญชนะให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลย เป็นตัวที่เด็กๆเรียนกันไปหมดแล้วนะคะ พยัญชนะตัวแรกคือตัวอะไรคะเด็กๆ จอจานนั่นเองค่ะ เด็กๆโยงไปหาจอจานสิ รูปจอจานอยู่ไหนคะ อ่า อยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆโยงไปเลยค่ะ อ่า จอจาน ต่อไปตัวที่สองตัวอะไรเอ่ย บอใบไม้ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้ค่ะ บอใบไม้ ตัวที่สามคล้ายๆบอใบไม้เลย แต่หางยาวคือตัวอะไรคะ ปอปลาตากลมนั่นเองอ่าเด็กๆก็โยงไปหาภาพปลาค่ะ ตัวที่สี่ พอพานวางตั้ง อ่าโยงไปเลยค่ะ และตัวสุดท้ายค่ะ งออะไรคะเด็กๆ งองูใจกล้าค่ะ ก็โยงไปเลย งองูอยู่ตรงนี้นะคะ ชึบ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูข้อต่อไปกันค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้เด็กๆวงกลมพยัญชนะที่เหมือนกันในแต่ละแถว เด็กๆดูแถวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวอะไรที่เหมือนกันเด็กๆสังเกตดูสิคะ ตัวที่เราเพิ่งจะเขียนมาเมื่อสักครู่นี้เอง อ่า ทอทหารนั่นเองค่ะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ สองตัวที่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่สองเด็กๆดูสิ มีตัวอะไรที่เหมือนกันบ้างเอ่ย อ่า มอม้านั่นเองค่ะ อ่า มอม้า เด็กๆวงเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ สองตัวนะคะ ต่อไปค่ะ แถวที่สามมีตัวอะไรเหมือนกัน เด็กๆจะรู้จักไหมนะ ถ้าเด็กๆได้อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกเด็กๆจะจำได้ค่ะ ก็คือตัว ทอผู้เฒ่านั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ทอผู้เฒ่าเดินย่อง อ่า แถวสุดท้ายเด็กๆดูดีๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาจะเหมือนๆกันเลย สังเกตหัวของเขาให้ดีค่ะ เจอหรือยังคะ อ่า ดอเด็กค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อ่า เราวงตัวนี้ก่อนนะคะ อ่า หาอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ อยู่นี่นี่เอง อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกทุกวันนะคะ เด็กๆก็จะจำตัวพยัญชนะและก็รูปภาพได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณตุ๊กฝากเด็กๆไว้เท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ